ถ้ารถคันไหนว่างก็มาได้เลย
อ่าเราอยู่ที่วัดเขาทำเทียมนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองนะครับ ก็คือพระพุทธรูปแกะสลัก
แล้วเขาจะไปส่งตรงไหนบ้างอ่ะหรือว่ารับ ที่องค์พระเลยค่ะ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่
จะมีอุโมงค์ข้างหลังด้วย
นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าอุโมงค์ข้างหลังด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถ เหมือนรถกอล์ฟพานำเที่ยวเพราะว่าพ่อแม่เขาเดินไม่น่าจะ ไหวละนะฮะ จะได้ขึ้นรถนำเที่ยวแล้วก็ทำบุญตามศรัทธาได้นะครับ ข้างบนจะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักบนหินผานะฮะตามที่เห็น แล้วก็มีทางเดินเป็นบันไดแก้วรอบๆเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมีเขียวๆนะเห็นไหม ก็คือบันไดนะครับ เดี๋ยวลองซูมเข้าไปปุ๊บ นะฮะ มันเป็นบันไดแก้วเดินรอบๆหน้าผา ซึ่งเวลาเดินมามองลงมาก็คงเห็นรถเราเองเนี่ยฮะไม่มีอะไร แต่เรามาดูส่วนข้างหลังดีกว่าว่า จะเป็นอะไรนะฮะ ตอนนี้รถนำเที่ยวมาละ
เลยครับ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอคุณพ่อแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาเดี๋ยวขึ้นไปรับครับ
อ๋อ
ใช่ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วไปรับที่ห้องน้ำเลยได้เลย
อ๋อไปรับที่ห้องน้ำเลยใช่ไหมแม่โทรบอกพ่อว่ารอตรงหน้าห้องน้ำเลยแม่ นี่นะครับ เข้ามาเข้าตรงนี้ป่ะ
ไปตั้งแต่ปีหกเก้า
อ๋อคือคือขึ้นองค์เสียนนี่ตอนหกเจ็ดเหรอครับพี่
ใช่ใช่ ครับ แล้วตอนแรกปิดเป็นทองนะ มันตากแดดแล้วมันซิ
พี่ครับแล้วบนเจดีย์เป็นพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญมาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ มีต่างประเทศเขาถวายมาให้หลวงพ่อด้วยแล้วก็บางบางส่วนที่เขาได้จากรับบริจาคมา
ที่ อ๋อ อ๋อครับผม
เป็นบางส่วน ไม่ได้
ปกตินี่เขาบอกว่ามาเป็นคู่แต่แม่เดินคนเดียวว่าพ่อเดินนำไปนู่นแล้วออกทุ่งไปก่อน
ไม่ต้องห่วงครับผมเจ้าของโปรเจกต์ถ่ายรูปเลยแหละ
<laughs> ดีเลยพี่ นี่มีศูนย์การแพทย์ดูแลสุขภาพแพทย์แผนไทย
อ่านี่หมอโรงพยาบาลเขามานวด
อ๋อเป็นนวดแผนโบราณนะครับ
เป็นหมอของของโรงพยาบาลเลยใครมีสิทธิ์เบิกของโรงพยาบาลเบิกได้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องจ่ายตังค์
อ๋อใครมีสิทธิ์เบิกหลวงอ่ะ
ใช่
เอาแล้วเราไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะ
อ่านั่นแหละเขาเขาเขาโทรเขาถึงถึงหมด
ได้
ก็ขอเอาใบใบเสร็จเอา ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบไร่เลยเหรอครับพี่
ใช่ใช่ เอาสมัยที่เขาลูกนี้ให้เป็นพุทธมณฑลสุพรรณบุรี
อ๋อ แล้ววันเวลาเขามีงานพวกอาสาฬหะ
อ่าเขาเวียนเทียน
วิสาขะเขาก็มาเวียนเทียนที่นี่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอ้สวยเลย
เทียนรอบพระใหญ่รอบใต้อุโมงค์เลย
เนี่ยเนี่ยพาเที่ยวรอบๆเลย
<coughs> โอ้อย่างนี้สวย
เพราะดูจากทาง
ต้องมาถ่ายวันเวียนเทียนรับรองมันแน่นอน
อ่า สวดมนต์ข้ามปีแล้วก็ทำ เวียนเทียนแล้วก็
อ๋อ
แต่แต่สกายวอล์กก็เปิดแล้วนี่เนาะ
ใช้ แล้วก็เดี๋ยววันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์พระสงฆ์ห้าร้อยรูปครับมาสวดมนต์ที่นี่
อ๋อ
วันอะไรนะครับพี่
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์
อ๋อว่าวันวาเลนไทน์เหรอครับ
ครับสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
สิบสี่กุมภามีพระสงฆ์ห้าร้อยรูปมาสวดมนต์ที่นี่
ใช่ ที่สวดมหาสมัยสูตรด้วย
อ๋อ
เป็นบทสวดที่สวดยากสวดให้ชุมนุมเทวดาฟังปกติ
อ๋อครับผม
นะฮะอันนี้ผมอยากเชิญลงข้างล่างแล้วถ่ายรูปให้มันติดสกายวอล์ก
อ่าโอเค
อ่ะ นานๆเขาจะได้ถ่ายคู่สักรูปหนึ่งเนี่ย เอาดีๆหน่อย
เป็นที่ระลึก
เออ ดีๆหน่อย ดีๆหน่อย อ่า ซูมให้ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวถ่ายแนวตั้งให้ ถ่ายแนวตั้งถ่ายแนวตั้ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับขอภาพนิ่งหน่อย
เดี๋ยวสกายวอล์ก
นี่แหละ ได้กับเขาด้วยภาพนิ่ง
ได้ครบวงจร
นี่ครับ สุพรรณบุรี โอเคแม่
อ่าไปจุดต่อไป
ความยาว สี่ร้อย เมตร สกายวอล์กความสูง สามสิบสอง เมตร หรือว่าตึก สิบ ชั้น
แต่เขายังไม่เปิดใช่ไหม
ตรงทางซ้าย
อ๋อ
โอ้แต่ว่าเดินนี่ก็ข้างบนก็น่าจะเดินเป็น
อ่าเทียมอยู่
ครึ่งชั่วโมงอยู่นะ เพราะมันทั้งหมดห้าหกร้อยเมตรเลยมั้งพี่
ถ้ำอุโมงค์ แกะพระเจ้าห้าพระองค์แกะจากภูเขาให้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ไว้ข้างใน
อ๋อ ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
คือจะเป็นเหมือนกลายเป็นน้ำตกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่พี่ลองพี่ลองถ่ายรูปอ่าถ่ายไว้
ไม่ไม่เขาบอกกันยา
กันยาตุลาเหรอครับ
กดกด อ่าฮะพี่กดลงไปมันจะเหมือนกับน้ำตกที่ไหลมาตลอดเวลา
อ๋
แต่มันมีจริงๆใช่ไหม
มันมีจริงๆแต่ว่าเดือนกันยากับตุลา
อ
อ๋อกันยากับตุลา
อ๋อก็คือให้ให้มันถึงหน้าฝนของมันนะเนาะ
ใช่ปลายฤดูฝนน้ำจะไหลมาช่องนี้เองธรรมชาติ
เออ สวยสวยสวยได้รู้ว่าช่วงไหนที่ต้องมาถ่ายไงพี่
ใครอยากมาช่วงไหนก็ค่อยลงมาว่าทีหลังแต่เดี๋ยวเขาจะทำเป็นน้ำตกเทียมไว้ โดยการสูบน้ำขึ้นไปแล้วปล่อยให้มันตกตลอดเวลาเลย
โอเคแม่ เรามาถึงบันไดหน้าองค์พระเดี๋ยวนะครับ ให้เห็นเต็มเต็มก่อน อ่ายิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
กดไลค์นะครับเยี่ยมเยี่ยม
อ่าโอเค อ่ายิ้มหน่อย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ มีคนเดิน เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้คนเดินเดี๋ยวไปลบได้ ให้เขาให้เขาหลบเข้าไปหลังหลังคนก่อน เออ โอเค พร้อม หนึ่ง สอง สาม โอเคแม่
เรามีไว้เพื่อการนี้แหละ
สาวๆนี่ก็ยังทันไหว
อ่า
ทั้งสองฝั่งนะครับธูปเทียนทองเนี่ย
ท่านจะได้ปกปักรักษาเรานะครับเออท่านใดนะครับปิดทองแล้วนะครับอย่าเพิ่ง
นะท่านเข้าไปรับเข้าไป ร่วมบุญกัน
อึบ
ได้ตอบนะครับ
ได้ทั้งสองฝั่ง
วาย
ยอดพระป่าบุญใหญ่หลวงพ่อนะครับบุญมหาศาลนะครับ
นะครับ จะแลก
ได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อสร้างสิ่งที่รู้เป็นองค์พระทำบุญยี่สิบบาท
นะฮะ จะแลกจะต้องสตางค์อะไรบ้างก็เชิญได้เลยครับ
รับพยานประจำวันเกิดและพยานเลี้ยงตามหลวงพ่อแต่งเขาตามเล่มมา
นะและสตางค์ก็เข้ามาในประรำพิธีที่เทียนทองในอาคารนะฮะที่บริเวณรถจอดเนี่ยครับ รถจอดท่านก็เข้ามารับ ธูปเทียนทองก็ได้เลยนะฮะมาร่วมบุญกันได้ตามที่อาศัย นะจะแลกจะแตกสตางค์ก็แลกได้นะครับ
โอเค
ครับเจ้าพ่อหลักเมือง นะที่อยู่ด้านหน้าที่สลาสีแดงตรงกลางก็จะมีธูปสีแดงท่านได้จุดไฟได้บูชา นะบูชาเสร็จแล้วก็ใหญ่ นะให้ท่านได้บูชาให้ท่านได้ปักไว้เสียบไว้ แล้วก็ตรงกลางอีกจุดหนึ่งนะตรงกลางนะจุดนั้นก็ นะฟังการสวดมนต์มหาสมัยสูตรณบริเวณพุทธมณฑลที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ นะครับด้วยพระภิกษุ จำนวนห้าร้อยรูปนะห้าร้อยรูปด้วยกันในรูปนะท่านทำบุญหนึ่งร้อยบาทได้พระ หลวงพ่อทองสามนิ้ว นะสวยงามมากนะครับถ้าใครเห็นใครก็น่าบูชานะครับหนึ่งร้อยบาทนะที่ตู้วัตถุมงคล พระภิกษุสงฆ์หรือว่าจะเลี้ยงน้ำปานะ นะในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา นะครับท่านมีส่วนร่วมนะก็พุทธบุญนะกับท่านนะครับ
ก็ถอยเข้ามาหน้าแม่หน่อยอย่าไปอยู่หลังเยอะมันแอบกันเกิน
เทวดานะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใน พุทธมณฑลแห่งนี้นะก็จะได้ไว้ใช้พรให้กับทุกท่านนะในการสร้างบุญใหญ่กุศลใหญ่
โอเคอีกทีนะ
นะครับนะในวันที่สิบสี่หรือว่าที่จะไปทำนี้ก็ได้แล้วไปสอบถามตัวนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยไปร่วมบุญฝั่งด้านโน้นนะครับเชิญจากผู้เดียวทองทำบุญ
โอเค ไปก็ได้
จะได้ไปจุดไฟตรงนั้นแหละครับ
เออโอเคลืมไป นี่ไงนี่ไงเนี่ยได้ละ
เห็นแต่ครึ่งหน้า
เห็นครึ่งหน้าได้แค่นี้เพราะมันกล้องหน้าไง
แบบจุดไฟด้านหน้าของพระใหญ่เลยครับด้านหน้าของพระใหญ่นะฮะ
โอเค เรียบร้อย
ปิดทองไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเรียนเชิญติดผ้าป่าเรา
ปารีนิพพาน อ่ะ พ่อแม่ ใต้ต้นซากุระ ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ถ่ายตรงนู้น ให้ช่องตรงนี้นะครับจะเห็นสกายวอล์กด้านหลัง
อ๋อ
แต่นี้
อ่าเดี๋ยว tele เข้าไปจะได้สวย
มีอยู่อย่างเดียวคือแก่ตาย
ๆชัดลึก
ที่พระเจ้าท่านบอกว่าเรามีความตายเป็นธรรมดา
ชัดลึกชัดลึก โอเค
ก็คือแก่ตาย
อายิ้มหน่อย
ถ้าไม่แก่แล้วตายนี่
โอเคครับ เอช ดี อาร์
คุณป้ายืนที่ผม ช่างกล้องไปยืนตรงโน้นถ่ายออก
ครับ
ช่างกล้องยืนข้างหลังผม
โอ้มีพี่เขารู้มุมนี้เยี่ยมเลย
ใช่ครับยืนอยู่ตรงนี้ อ้าวแล้วพี่สเกลให้มันติดปลายอุโมงค์แล้วให้ติดต้นไม้ผมสองต้นนี้
อ่าอ่าโอเค ได้เลยสวย
อ่า
อ่ะ เอช ดี อาร์ เต็มเหนียวเลยนะเนี่ยเพราะว่ามันต้องดึงแสงเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรผมดึงได้เดี๋ยวถ่ายเป็น raw file ไปก่อน อ่า
เดี๋ยวนะ
บวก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 อ่าทักประมาณนี้พอได้อยู่ฮิสโตแกรม ภาพ
หายางยางใช่ไหม
ถ่ายละ
อ้าวกำลังทำผมอยู่
ไม่เป็นไรถ่ายทั้งวิดีโอทั้งภาพถ่ายแหละ เดี๋ยวค่อยไปดึงเอาแม่ภาพมันถ่ายยาก เพราะแสงมันดิบกันเยอะ ตั้ง ถ้ากล้องใหญ่อะสบายนี่กล้องมือถือไงมัน Dynamic Range ไม่พอ พอได้อยู่ เจ้าห้าพระองค์ ใส่บาตรให้เน้นยัง ข้างหลังก็จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ อ่าใส่บาตรให้เนนหน่อย สาธุ มี มีมีเสียงเนนสาธุด้วย ทำไมเนนเสียงเหมือนผู้หญิงเลย สาธุอาสาธุ โอ้โหมีเสียงคล้องด้วย หาลำโพงดีกว่านี้หน่อยก็ดีนะ อ่าไปดูนู่นพระเจ้าห้าพระองค์เขาอะ พระเจ้าห้าพระองค์เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ด้านนี้ย้อนไปเพราะว่ามัน คนเยอะเหลือเกินแม่ อ่ะแม่หันมา พระเจ้าห้าพระองค์ก็คือนี่ มีพระองค์ชื่ออะไรมั่งอ่านที่แม่พระอะไรของแม่อ่านไม่ออก ภาษาสันสกฤตใช่ไหม พระ พระกุกุ พระกักเดี๋ยวนะเอาใกล้ๆที่กากุ กากุสันโธอ่ะ ต่อด้วย พระโคตโม ใช่ไหม อ่ะอีกองค์ชื่อ พระศรีอริยะเมตไตรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายท่านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอาองค์ที่สามพระศรีอริยะเมตไตรอ่ะองค์ที่สี่ ข้างหลังนะ องค์ขาวๆ ใช่ไหม พระพุทธอริยะอะไรวาเลย อ๋อโปนะโคโมปะ พระโถนะคโมใช่ปะ คมโน แล้วก็ อ๋อกัสสโปใช่ไหม พระกัสสโป ที่เหลือก็น่าจะเป็นแบบของของพระธาตุสังกัจจาย แล้วก็พระแก้วมรกตใช่ไหม ส่วนองค์หน้าสุดคือพระพุทธปุษคีรีศรีสุวรรณภูมิ ปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือพระอู่ทองนะครับ พระปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ โอเค อ่ะมาถ่ายไร่ถั่วลิสง แล้วตรงไกลๆนั่นมีคำว่าอะไรนะ เมืองโบราณอู่ทองอ๋อ ไกลมาก
ที่จริงอะเราต้องวิ่งเส้นตรงนู้น